สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ จะมา unbox ตัวลำนะครับ Extreme Flight นะครับ ซึ่งมาได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะ แต่ว่าลำนี้เนี่ยไม่เคยรีวิวเลยนะครับ มันคือ Extreme Flight Extra 300 นะครับ 70 นิ้วนะครับ เป็นคาร์บอนเวอร์ชันนะครับ 70 นิ้วก็คือ นี่นะครับอ๋อไม่ใช่นะครับ นี่ NG นะครับ 60 นิ้วนะครับ ไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ NG ตัวพ่ออยู่ข้างหลังนะครับ Mighty Fly นะครับ นี่นะครับดูสเปคนะครับ นี่นะครับก็คือ Wingspan 70 นิ้ว Length อยู่ที่ 70 นิ้วเหมือนกันนะครับ Wing Area อยู่ที่ 1,000 Square Inch นะครับ เราจะใช้ตอนที่เราเปรียบเทียบเนาะ แล้วก็ลงได้ตั้งแต่ไฟฟ้า นะครับ 12 เซลล์ 3,000 ถึง 3,700 มิลลิแอมนะครับ ลำนี้ผมเคยลง 6 เซลล์ 5,000 ด้วยนะครับ มันก็จะแรงแบบนุ่มๆนะ แต่ถ้า 12 เซลล์ก็จะปุดปาร์ตนะครับ แล้วก็หรือว่าเราลงเป็นเครื่องยนต์ก็ได้นะครับ 30-35 cc นะครับ Extreme Flight รุ่นใหม่ๆ มาจะลงได้ 2 แบบนะครับ คือโครงสร้างทำมารองรับอยู่แล้วนะครับ servo ใช้ 4 ตัวที่เป็น High Torque Metal Gear นะครับ เขา recommend ตัว MKS 1220 นะครับ มันก็คือประมาณ 20 กิโลขึ้นนะครับผมนี่นะครับตัวลำ สีนี้ก็ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ เพราะว่ามันมองบนฟ้าชัดนะครับ แล้วก็ตัวจริงเนี่ยค่อนข้างสวยนะครับผมจะไม่เหมือนสีขาวที่มันจะเรียบๆนะครับ แล้วก็มาดูข้างหน้าก่อนเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับที่บอกนะครับ ตัวแป้นเนี่ย รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะทำมาก็คือเป็น X Power 30 cc ก็คือไฟฟ้าเนาะหรือว่า DA 35 นะครับ ก็คือเขาบอกมาเลยนะครับ ผมว่าลงได้ตั้งแต่ 30 ถึง 35 cc นะครับ ด้านข้างก็คือยังไม่ได้แกะนะครับ ก็คือถ้าเป็นน้ำมันเนี่ยเราจะปิดหมดนะครับ ถ้าเป็นไฟฟ้าเนี่ยเราอาจจะเปิดแล้วก็ไปเจาะด้านล่างนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็นคาร์บอนนะครับ ด้านบน นะครับคาร์บอน dry นะครับ Extreme Flight จะเป็นลักษณะเฉพาะตัวนะครับ งานกาวก็เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ พอมาดูด้านล่างครับ วาง servo นี่จะเป็นที่วาง servo คันเร่งนะครับผมก็จะเป็น คาร์บอน top ลงมานะครับ เพื่อช่วยในเรื่องของ ถ้าเรายึด servo ไปแล้วเนี่ย ถ้าเป็นน้ำมันเนี่ยมันเล่นไปนานๆอาจจะมีคราบน้ำมันนะครับ มาโดนละอองแล้วก็ทำให้ไม้มันเสื่อมนะครับ นี่เขาก็จะยึดเป็นคาร์บอนไว้ให้นะครับ เพื่อช่วยตรงนี้นะครับ ข้างล่างก็อย่างที่บอกนะครับ ยังไม่ได้เจาะอะไรเลยนะครับ ไฟฟ้าก็เจาะนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำมันหรือว่าเครื่องยนต์เบนซินไม่ต้องเจาะนะครับ เพราะว่าเราไม่อยากให้ลมร้อนเข้าไปในลำ นะครับผม คราวนี้มาดูข้างในนะครับ นี่นะครับ ตัวลำจะเล็กกว่า 78 นิ้ว มิติก็เล็กกว่าพอสมควรนะครับ เพราะว่า 78 เนี่ยพอวางเครื่อง 35 เนี่ยมันจะค่อนข้างตุยๆนะครับ อันนี้ก็คือวาง 50 นะครับผม 55 ขอโทษครับ นี่นะครับ พอนี้มาเป็นไฟฟ้าเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ canopy ก็เป็น clear นะครับ ไม่มีนักบินนะครับ รุ่นเล็กๆ จะไม่มีนักบินมาให้นะครับ จะเป็นรุ่นใหญ่ๆ35 ก็ยังไม่มีนักบินนะครับ อาจจะเป็นรุ่น 78 มี cover มาให้แต่ไม่มีนักบินก็จะเริ่มมีตั้งแต่ 91 นิ้วนะครับผม นี่ ข้างในก็เป็นคาร์บอน top มาแล้วนะครับ top มาแล้วนะครับ
เฮ้ย
โอ้นี่ปรินมาด้วยนะครับป๊าป๊าจะรีวิวนะครับ นี่
เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ใช่ครับนี่นะครับ
อุ้ย นี่
อย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใหม่ครับ อย่าพึ่งยก เดี๋ยวป๊าป๊ารีวิวให้ทุกคนดูก่อนนะครับ
มันเจ๋งอ่ะโอ้ย
ใช่ครับ
รุ่นใหม่
เนี่ยลืมเลยเห็นไหมครับในจุดยึดนะครับ จุดยึดของเครื่องบินเนี่ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนจะมีแค่ตัวสปริงอย่างเดียวนะครับ แต่พอหลังๆมาเนี่ย พอมันเป็น dual เนี่ย เป็นน้ำมันและไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะมีจุดยึดน็อตมาให้ด้วยนะครับ เพราะว่า น้ำมันมันจะสั่น เบนซินจะสั่นนะครับ ก็เรายึดคู่นะครับ ทั้งสองอย่างนะครับ เพราะว่าถ้ายึดอย่างเดียวเนี่ย เดี๋ยวตรงรูนี้นะครับ นานๆเนี่ยมันจะสึกนะครับ มันก็ต้องยึดด้วยน็อตด้วยนะครับ คาร์บอนเห็นไหมครับ เครื่องบินสมัยใหม่ โอ้โหหนักตอนซื้อเบาตอนบินจริงนะครับ ค่อนข้างแบบโล่งๆเลยนะครับ แต่ว่า Extreme Flight เขากระจายน้ำหนักค่อนข้างดีนะครับ เอกลักษณ์ของ Extreme Flight คือการกระจายน้ำหนักที่ดีนะครับ นี่นะครับ ข้างในนะครับ เป็น dry carbon หมดนะครับ ค่อนข้างจะ งานเรียบร้อย ก็คือเรียบร้อยที่สุดเท่าที่เคยเห็นมานะครับ ก็คือค่ายนี้แหละ Extreme Flight นะครับผม แล้วก็เนี่ยจะเป็น dry นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ spar ก็เป็นถ้ารุ่นเล็กๆ จะเป็น spar เป็นพลาสติกนะครับ เป็นแกนพลาสติกแบคไลท์นะครับ ก็คือลดน้ำหนักนะครับ เราก็ต้อง หมั่นดูนะครับ ตรงนี้นะครับ น้องกันภัยประมาณ 350 ไฟก็ต้องเช็คแล้วก็overhaul นะครับ อย่างที่เคยบอกไปนะครับ นี่แล้วก็ ลำนี้นะครับ วิธีการวางอุปกรณ์ แบบคร่าวๆนะครับ ก็คือว่าถังน้ำมันลำนี้จะวาง 35 cc นะครับ ถังน้ำมันจะวางตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ servo ลำนี้เลือกไม่ได้นะครับ ก็คือมาตรงนี้rudder อยู่ที่เป็นสลิงนะครับผม แล้วก็ระบบไฟก็จะวางตรงนี้นะครับ นี่พวกเบรก นะครับ แล้วก็receive อยู่นี่นะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่จะวางแถวๆนี้นะครับผมข้างหนึ่งนะครับ ก็จะนี่นะครับผมลายนี้ นะครับ ด้านหลังนะครับลำนี้อย่างที่บอกใช้ servo 4ตัวนะครับ ก็คือ aileron 2ตัว rudder 1ตัว แล้วก็ elevator 1ตัวนะครับ ก็คือลำนี้ถอดหางไม่ได้นะครับ ที่ถอดหางไม่ได้เนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าเขาประหยัดตังค์นะครับ เพราะว่า เขาพยายามที่จะลดน้ำหนักเนาะลำที่พอมันไซส์ 70 นิ้ว 74 นิ้วเนี่ย มันไม่จำเป็นที่ต้องใช้ servo elevator 2ตัวนะครับ มันอาจจะขน ลำบากหน่อยนะครับ แต่ว่ามันจะช่วยลดน้ำหนักไปค่อนข้างเยอะ ก็คืออย่างอันเนี้ย เราจะถอดหางได้นะครับ แต่ถอดหางเนี่ย servo ไม่ได้อยู่ในหางนะครับ เพราะมันเล็กเกินไปนะครับ ไม่ได้อยู่ใน stabilizer servo จะอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ครับ มันก็เราถอดหางแต่เราก็ต้องไปนั่งถอด arm นะครับผม มันก็จะเสียเวลาเหมือนกัน เขาก็เลยดีไซน์ว่าถ้าเป็นลำ 70ถึง74 เนี่ย มันก็จะอยู่นี่นะครับ มี jig ให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือสวมเข้าไป นะครับ แล้วก็ติดตายไปเลยนะครับผม อันนี้ตัวปีกนะครับ ตัวปีกยังไม่ได้ซีล high gap นะครับลำนี้ก็ต้องซีล high gap เอง นะครับผมนี่ยังไม่ได้ยึดอะไรนะครับ ใส่ epoxy ซีล high gap เองนะครับ ซีล high gap อย่าบอกว่าสำคัญเนี่ยครับ บอกว่าต้องทำเนี่ยครับ ทุกลำนะครับต้องทำ นะครับ รุ่นใหม่ ๆ แบบเจ๋งจ๋าๆเลยเขาก็จะซีลมาให้นะครับ แต่ถ้ารุ่นเก่าๆ หรือว่ารุ่นที่ผลิตออกมาสักพักแล้วเนี่ยเขาจะยังไม่ซีลนะครับ นี่นะครับ ตัวฮาร์ดแวร์ที่ให้นะครับ อันนี้ผมก็รื้อกล่องออกมานะครับ นี่ อันนี้ก็ป๋องกระเป๋าปีกนะครับ กระเป๋าหางไม่ต้องมีเนาะ แล้วนี่ก็ครอบล้อนะครับ ครอบล้อ มีขาล้อคาร์บอนนะครับ เบาหวิวครับผม side force นะครับ side force สำหรับผมสำคัญมากนะครับ ยกเว้นไซส์100นะครับ ไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นถุงเท้านะครับ ถุงเท้าครอบล้อ เอ้ยถุงเท้าของขาล้อนะครับ ใส่ไม่ใส่ไม่ได้นะครับ เพื่อความสวยนะครับ แล้วก็ใส่ยางมาให้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ วิธีการติดก็ใช้ปืนซิลิโคนนะครับ ไม่งั้นอย่างอื่นมันสั่นแล้วมันหลุดหมดนะครับผม แล้วนี่ก็ฮาร์ดแวร์ทั้งหมดนะครับ arm control horn นะครับล้อนะครับผมก็มีมาให้ครบนะครับผม นี่ นะครับ แล้วก็ ขาล้อหลังนะครับ นี่ขาล้อหลัง ขาล้อหลัง Extreme Flight เคยบอกไปแล้วนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ คาร์บอนที่ขาล้อหลังเนี่ยมันจะนูนๆขึ้นมานะครับ ผมไม่อยากแกะนะครับ มันจะนูนๆขึ้นมานะครับ นี่ พอมันนูนจะแข็งแรงนะครับยี่ห้ออื่นไม่มีนะครับ และตรงช่วงข้างหลังก็เป็น CNC นะครับ อลูมิเนียม CNC นะครับ นี่ ติดตาสัญลักษณ์ Extreme Flight มันก็จะแข็งแรงนะครับผมค่อนข้างมันแข็งแรงเลยล่ะครับ เพราะว่าเขาสั่งผลิตโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็นี่สำหรับไฟฟ้านะครับ hood ติดที่ Cowling นะครับ ติดตรงนี้นะครับ นี่สำหรับไฟฟ้านะครับ คือให้ลมเข้าไปที่มอเตอร์โดยตรง นะครับผม วิธีการยึด cowling ก็น็อต2ตัวนี่นะครับ ข้างล่างก็ เดี๋ยวนะครับ ข้างล่างก็มีน็อตอีกตัว3ตัวนะครับ เพื่อความชัวร์ นะครับ ลำนี้ผม เท่าที่ลองลำแรกไปก็ น่าจะอยู่ประมาณ4โลกลางๆนะครับ พร้อมบินนะครับ รวมน้ำมันประมาณ380 cc นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเบานะครับ ในไซส์ 35 cc นะครับผมเบามากนะครับ แล้วก็เดี๋ยว Extra NG เนี่ย เดี๋ยวจะให้ เจ้าของเข้ามาเปิดเองนะครับมารีวิวเองนะครับ ยังไม่เปิดนะครับ นี่ก็เป็น Quick Reviews นะครับ ตัว Extra 370 นิ้วนะครับ ราคาจะอยู่ประมาณ 20,000 นิดๆนะครับ 20,000 นิดๆแล้วแต่ค่าเงินนะครับผมไม่เกิน 22,000 นะครับ แล้วแต่ค่าเงินครับช่วงนี้ค่าเงินแพงก็จะลำบากหน่อยครับผม
ป๊า วันนี้เราจะมาว่าเรารีบเก็บของรีบจัดหนูจะจัดบ้าน
ครับผม ครับปรินบ่นอีกแล้วนะครับ โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวป๊าป๊าจัดห้องให้เรียบร้อยครับ นี่นะครับ อย่างอื่นก็ ไม่ ก็มีอัปเดตนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวคงทยอยนะครับผม Mighty Fly ใส่ float นะครับ แล้วก็เดี๋ยว เพิ่ง ตัดสินใจนำเข้าตัว Skywing มานะครับ ก็จะเป็นลำที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวก็จะมารีวิวเรื่อยๆนะครับผม โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ไปแล้วครับผม